เมื่อกี้เรา หยุดไว้ที่การต่อสู้ในทางคดีอาญาที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องเต้
ครับ
รับข้อเสนอจากผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุเอาไว้แต่มีเงื่อนไข
ครับ ครับ
ยังไงต่อครับ
ทีนี้พอมีเงื่อนไขตรงนี้นะครับก็ปรากฏว่าทางฝ่าย ครอบครัวของน้องผู้ก่อเหตุ ก็ปฏิบัติตามแผนฟื้นฟู
ครับ
ชำระภายในกุมภา
ก็คือ
นะ 860,000
860,000 เนี่ยมีการตกลงเงื่อนไขกันว่าต้องชำระไม่เกินกุมภาพันธ์ของปี 2566
66 ใช่ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของน้องเต้ก็ยอมรับข้อเสนอ
แต่มีเงื่อนไขว่า
เงื่อนไขยังไงฮะ
ยินยอมที่จะรับเงินส่วนนี้แต่ยังสงวนสิทธิ์ ที่จะฟ้องเรียกร้อง ในความเสียหายที่ยังไม่ได้รับเยียวยาต่อนะครับ
ไอ้ตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะไปฟ้องต่อก็คือทาง
ครับ
แพ่งป่ะฮะ
ใช่ครับฟ้องทางแพ่งนะ
ทางแพ่ง หลายคนสงสัยว่าทำไมถึงตอนที่พนักงานสอบสวน
ครับ
รวบรวมสำนวนส่งให้อัยการส่งฟ้องถึงศาลเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่ฟ้องไปทางทั้งอาญากับแพ่งรวมกันไปเลยคุณพ่อคุณแม่ของน้องเต้จะได้ไม่ต้องกลับมาฟ้องใหม่ตรงนี้คุณวีรศักดิ์มองไงฮะ
ครับ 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 คืออย่างนี้ครับ กรณีที่เกิดเหตุนี้นะครับถือว่าประมาทขับรถประมาทเป็นเหตุให้บุคคลถึงแก่ความตาย
ฮะ
นะฮะเป็นความผิดในทางอาญา ในขณะเดียวกันเนี่ยการกระทำดังกล่าวนั้นเนี่ยถือเป็นการละเมิด
ครับ
ทางแพ่ง
ครับ
นะซึ่งเข้าหลักมาตรา
ครับ
420 ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำให้บุคคลอื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจหรือชื่อเสียง
ครับ
ผู้นั้นเนี่ยจะต้องรับผิดฐานละเมิดและจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
ครับ
ให้กับผู้เสียหาย
ครับ
นั่นคือหลัก ทีนี้ถามว่า ในเรื่องนี้นะครับ มันเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญา ภาษากฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาหมายความว่า
ฮะ ฮะ
คดีอาญาเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
แต่มีความเสียหายทางแพ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ ฟ้องหรือเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนแพ่งเนี่ย พร้อมไปกับคดีอาญาเลย
ครับ
สืบกันทีเดียวในคดีนั้นเลย
ทีเดียวเลย
จะได้จบเลย
ครับ
ทีนี้ถามว่ากรณีของน้องเต้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันมีข้อสังเกตอยู่ว่า ถ้าจะใช้หลักนี้ในคดีนี้นะครับในคดีนี้นะ
ครับ
เนื่องจากว่าผู้กระทำความผิด เป็นผู้เยาว์
นี่วงเล็บตรงนี้เอาไว้
เพราะเขาอายุแค่15 ปีเศษๆเท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
เขาเป็นผู้เยาว์
ครับ
พอเขาเป็นผู้เยาว์ปุ๊บเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือว่าแล้วความรับผิด ในทางแพ่งอ่ะ ใครอ่ะจะต้องมามีส่วนร่วมในการรับผิด
ครับ
กับเขาด้วย อันนี้สำคัญ
ฮะ
เพราะว่า ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยผมบอกแล้วมาตรา 420 เนี่ยวางหลักเอาไว้เรื่องประมาทเลินเล่อ
ครับ
ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยในเรื่องของประมาทเลินเล่อนั้นเนี่ยนะครับมันมี2กรณีที่น่าสนใจ
ครับ
นายจ้างลูกจ้างกรณีที่1ลูกจ้างกระทำความผิดในทางการที่จ้าง นายจ้างต้องมีส่วนร่วมในการชดใช้ค่าเสียหาย
ครับ
กับลูกจ้างด้วยเพราะกำลังของลูกจ้างเงินเดือน
ไม่เพียงพอ
<laughs> ใช่ไหม นั่นคือกรณีที่ 1กรณีที่2ก็คือในกรณีของผู้ไร้ความสามารถ
ครับ
ผู้ไร้ความสามารถเนี่ยจะมีบัญญัติไว้ในมาตรา
ครับ
429 กับ
ครับ
430 ซึ่งคำว่าผู้ไร้ความสามารถในมาตรา 429 กับ 430 นั้นเนี่ย มันจะ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะ ผู้ไร้ความสามารถที่มีผู้อนุบาล นะฮะ
ฮะ
แต่ผู้ไร้ความสามารถในมาตราดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับหมายถึงผู้ที่1เป็นผู้เยาว์
ก็คือเยาวชน
ใช่ครับ
ครับ
2ก็คือเป็นผู้วิกลจริตที่จะต้องมีผู้อนุบาลอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทีนี้ พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้มาตรา 429 เนี่ย กำหนดไว้ว่าถ้า ผู้ไร้ความสามารถเนี่ยไปละเมิด บิดามารดาเนี่ย
ครับ
จะต้องมีส่วน ในการรับผิดชอบ
ภาษาบ้านๆของเราคือถ้าสมมติว่าคุณปล่อยให้ลูกไปกระทำความผิดในอายุของลูกคุณเนี่ยยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย
พ่อแม่
คุณเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก้าวขาเข้าไปในตารางข้างหนึ่งแล้ว
นั่นคือ ในทางอาญานะครับพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยก็พูดถึงนะพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยก็พูดถึงในมาตรา
ฮะ ฮะ
26 วงเล็บ 3ในขณะเดียวกันมาตรา
ครับ
78 ก็บัญญัติไว้ว่าถ้าละเมิดหรือฝ่าฝืนมาตรา 26 วงเล็บ 3เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยต้องมีส่วนรับผิดในทางอาญา
ครับ
ที่ผู้อำนวยการพูด
ครับ
แต่ในส่วนทางแพ่งเนี่ยพ่อแม่ก็มีส่วนเหมือนกับนายจ้างลูกจ้างเลย
ต้องรับผิดในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็จ่ายเงินเยียวยา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหตุที่มาที่ทำให้เราต้องไปฟ้องในทางแพ่งเพิ่มเติม
ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนั้น ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับปรากฏว่า พ่อแม่ของน้องผู้ก่อเหตุเนี่ย
ครับ
อยู่ ต่างจังหวัด อยู่บุรีรัมย์
ครับ
แต่ลูกเนี่ยมาเรียนหนังสือที่โคราช
ครับ
เข้าใจว่าปู่เนี่ยคงอยู่โคราช
อยู่กับปู่
ก็เลยให้ลูกเนี่ย มาอยู่กับปู่ คือปู่เนี่ยดูแล
อ๋อกลายเป็นว่ามันก็จะมีความยากไปอีกเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ดูแลท่านผู้ชมครับคือปู่เนี่ยไปดูแลเด็ก
ใช่
ที่ก่อเหตุ
ครับเพราะว่าเด็กคนนี้มาเรียนที่โคราช
อืม
ก็มาอยู่ในความดูแลของปู่
อืม
ฮะรถก็อยู่ในบ้านปู่
อืม
นะฮะกุญแจอยู่ในบ้านปู่ในขณะเกิดเหตุพ่อแม่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
เพราะฉะนั้นคนที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมในคดีนี้คือ
ปู่
ปู่ด้วย
ฮะคือปู่
ครับ
ก็ไปเข้ามาตรา 430 อีก
ครับ
เพราะ 430 ก็บอกว่าครูบาอาจารย์ ผู้ดูแลนะ จะต้องร่วมรับผิดเว้นแต่ว่าจะพิสูจน์ว่าตัวเองน่ะ ป้องกันแล้ว
อืม
ไม่ประมาท นะฮะอันเนี้ย ก็ ไม่ต้องรับผิด
ครับ
ซึ่งมันมีฎีกาเยอะแยะเลย
อืม
430นี่นะ
ฮะ
มีฎีกาเยอะแยะเลยว่าประมาทหรือไม่ประมาท
ครับ
เช่นเด็ก ไปอยู่โรงเรียนประจำนะซึ่งครูอาจารย์ก็ต้องคอยดูแลแทนพ่อแม่ใช่ไหมฮะเพราะเด็กไม่ได้อยู่ในความดูแลพ่อแม่ละอันเนี้ยแล้วก็อย่างฎีกาเรื่องนึงก็บอกว่า
ครับ ครับ
เด็กเอาพลุมา
อืม
ครูเนี่ยเห็น
อืม
เก็บ
อืม
แต่เด็กยังเล็ดลอดไปเอาพลุจากที่ไหนมาเล่นอีกแล้วเกิดถามว่าแล้วครูเนี่ยจะต้องไปรับผิดชอบกับเด็กไหม
อืม
นะ ครูก็ถูกฟ้อง
ครับ
ตามมาตรา 430 ปรากฏว่าครูเนี่ยก็สู้คดี
ครับ อืม
ว่าเขาได้มีดำเนินการนี้แล้วแล้วก็ศาลก็เชื่อว่า
อืม
ครูเนี่ยได้ไปเก็บ แต่เด็กไม่รู้เอามาจากไหนอีกเอามาทำนี่อีกเพราะงั้นครูก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
เออ คือพิสูจน์ได้ว่าพยายามห้ามแล้วแต่เด็กละเมิดและก็ทำความผิดจริงๆ
ใช่ครับ ครับ
ก็รอดไปแต่ในคดีนี้เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
ในบ้านต้องรู้อยู่แล้วสิว่าเด็กเนี่ยขับรถได้
นี่นะครับ
แล้วเอารถออกไปบ่อยๆ
นี่นะครับ
แล้วปล่อยละเลยตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
นี่คือประเด็นว่าพอเราเนี่ยถามว่าทำไมเราไม่ฟ้อง
อืม
เรียกค่าเสียหายไปในคดีอาญา
ครับ
เนื่องจากว่า มาตรา 429 ก็ดีมาตรา 430 ก็ดีให้พ่อแม่
ครับ
ให้ผู้ดูแล
อืม
จะต้องร่วมรับผิด
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไปร้อง ค่าเสียหาย
ฮะ
ในคดีอาญา
ครับ
ก็ได้แต่เฉพาะเด็กเพราะในคดีอาญานั้นเนี่ยมันไม่สามารถมีโจทก์ร่วมได้
อ๋อ ครับ
แต่มีไม่สามารถมีจำเลยร่วมได้โทษนะฮะแต่ไม่สามารถมีจำเลยร่วมได้แต่มีโจทก์ร่วมได้ซึ่งในคดีนี้
ครับ ครับ
ตอนที่ไปฟ้องศาลเยาวชน
อืม
อัยการเนี่ยเป็นโจทก์
ครับ
อัยการก็ฟ้องแต่เฉพาะเยาวชนที่ก่อเหตุ
อืม
เพราะหลักคดีอาญาดังนั้น
ครับ
จะไปฟ้องบิดามารดาจะไปฟ้องปู่ให้เป็นจำเลยในคดีนี้ไม่ได้แต่ทางฝ่ายพ่อแม่น้องเต้เนี่ยได้มอบให้สภาทนายความเนี่ยโดยท่านวีรศักดิ์บุญเพลิงเนี่ยร้องเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ
ไม่ได้ ฮะ ครับ ครับ
อันนี้ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาเราไปร้องทางแพ่งแล้วเราจะขอให้ศาลเนี่ยเรียกพ่อแม่ปู่เข้ามาเป็นจำเลยร่วมในคดีเนี้ยเพราะคดีอาญามันเป็นหลัก
อืม ครับ
ในส่วนทางแพ่งด้วยเนี่ยถ้าทำอย่างนั้นศาลก็จะให้แยกฟ้อง
อ๋อเข้าใจแล้วในการต่อสู้เรามาถูกทางแล้วถูกไหม
ถูกทางแล้วครับ
เรามาถูกทางแล้วนะ
ครับมาถูกทางแล้วเพราะงั้นเมื่อคดีอาญาเนี่ยทางฝ่ายน้องผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เข้าสู่กระบวนการแผน
ฮะ
ยอมรับสารภาพ
ครับ
ศาลก็ดำเนินการก็คดีอาญาก็จบ
อืม
เมื่อคดีอาญาจบเนี่ยถือว่าน้องผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมรับ โดยดุษฎีแล้ว
ครับ
ว่าตัวเองเนี่ยประมาท
อืม
เพราะงั้นในเรื่องของละเมิดในทางแพ่งเนี่ยเฉพาะตัวน้องนะ
ฮะ
ประเด็นนี้ไม่ต้องไปพิสูจน์แล้วว่าประมาทไม่ประมาท
ครับ ครับ
ก็จะเหลือแต่เฉพาะค่าเสียหาย
ค่าเสียหายแต่ค่าเสียหายเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเขาต้องการเรียกร้องมูลค่ารวมทั้งหมด15 ล้านบาทเป็นตัวเลขที่ประมาณการเอาไว้เพราะว่าน้องเต้เพิ่งเรียนจบแล้วกำลังมีอนาคตที่ดีประเมินจากเงินเดือนประเมินจาก
ครับ ใช่ครับ ครับ
สิ่งที่น้องเต้ควรจะได้รับ
ครับ
จนถึงอายุ 70-80 เลย
ครับ
อันนี้สมเหตุสมผลไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับต้องขออนุญาตเรียนงี้ว่า โดยหลักของการเรียกร้องค่าสินไหมนั้นนะครับมันก็จะมี
ครับ
จำนวนค่าเสียหายที่จะเรียกร้องได้เนี่ยในหลักใหญ่ๆอยู่
ครับ
อย่างกรณีที่หนึ่ง ค่าปรงศพและค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
ค่าปรงศพและค่าใช้จ่ายในกรณีนี้เช่น ค่าจัดงานศพ
อืม
ค่าใช้จ่ายในการลำเลียงศพอะไรมาอันนี้ก็คือหมวดนี้
ครับ ครับ
หมวดที่2ก็คือค่าขาดไร้อุปการะ
ครับ ครับ
หมวดนี้จำนวนเงินจะก้อนใหญ่หน่อยเพราะมันมีเรื่องระยะเวลาเรื่องเกี่ยวกับรายได้นะที่เข้ามาสู่
ฮะ
อีกกรณีหนึ่งก็คือค่าขาดแรงงานในครัวเรือน
ครับ
อันนี้นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า น้องเต้ ช่วยเหลือ
ครอบครัว
ครอบครัวเนี่ยนะครับ
อืม
มันสามารถจะคำนวณมาเป็นค่าแรงงานในครอบครัวได้เช่น
อืม
มาช่วยทำโน่นทำนี่นะถ้าน้องเต้ไม่อยู่แล้วครอบครัวต้องไปจ้างคนอื่นมาทำแทนต่างๆส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของทรัพย์สินของน้องเต้
ฮะ อืม
ทรัพย์สินของน้องเต้นั้นเนี่ยเช่นอะไร
ครับ
โทรศัพท์
อืม
ที่หายในที่เกิดเหตุ
ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
ที่ ถูกชน
เอานี้คือเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่จะเรียกได้แล้วคุณ
นี่คือหลักๆใช่ไหม
บริษัทคิดว่าสุดท้ายแล้วคดีเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ของน้องเต้เนี่ยจะได้รับเงิน15 ล้านบาทไหม
ทีนี้ปัญหาอย่างนี้ครับว่า ตัวเลขก้อนใหญ่
ใหญ่มาก
ก็อยู่ที่ค่าขาดไร้
ครับ
ตัวนี้ก้อนใหญ่เพราะค่าขาดแรงงานในครัวเรือนเนี่ยรู้สึกทางท่านภาคท่านจะตั้งตัวเลขฟ้องร้องไปประมาณ
ครับ ครับ
500,000 แต่ตัวเลขค่าขาดไร้เนี่ยก้อนใหญ่ ทีนี้ค่าขาดไร้ก้อนใหญ่ก้อนนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องระยะเวลา
อืม
ของอายุ
อืม
ของคุณพ่อคุณแม่
ฮะ
ที่น้องเต้เนี่ยถ้ามีชีวิตอยู่เนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะทดแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ไป ตรงนี้ครับซึ่ง ถามว่าที่เรียกไปนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
อืม
แต่ผู้ที่จะชี้ว่าจะได้เท่านั้นเท่านี้
ฮะ
ก็คือผู้พิพากษา
ครับ
เจ้าของสำนวนคดีทีนี้พอถามตัวเลขขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ต้องขออนุญาตอย่างนี้ก่อนว่า ในเรื่องของการชี้นำ ในเรื่องของการชี้นำว่าเนี่ยตรงเนี้ยชัดเจนแน่นอนเพราะว่าคำนวณอย่างนั้นอย่างนี้ ในเมื่อคดีมันอยู่ในมือศาลแล้วเนี่ยถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไปชี้ไปพูดไปให้ข่าวเหมือนเป็นการโน้มน้าว ให้ศาลเนี่ยใช้ดุลพินิจตามที่ชี้นำไปคนที่พูดจะถูกข้อหาละเมิดอำนาจศาล
เพราะฉะนั้นกลัวจะเสียรูปคดี ถูกไหม
เสียรูปคดีไม่ได้กลัวแล้วครับกลัวจะ ผมเองจะถูกข้อหาละเมิดอำนาจศาลซึ่งจะไม่มีใครฟ้องศาลเอง
จะโดนฟ้อง ครับ
จะเพราะงั้นผมพูดได้ในหลักการนะครับว่า
ฮะ
ฐานที่เราเรียกเนี่ย
ฮะ
เราเรียกโดยพื้นฐานที่มีหลักกฎหมายสนับสนุนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตัวเลขนี้จะได้เท่าไหร่ นะอยู่ที่ศาลแต่ถามว่า เวลาเราฟ้องไปนั้นเนี่ยโดยหลักนะครับทนายเนี่ยก็ต้องมีความมั่นใจในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับว่าตัวเลขนี้นะครับที่เราเรียกร้องไปนั้นเนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่เราสามารถจะพิสูจน์ได้
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเบรกหน้ามาตามกันต่อเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดนะครับเพราะว่ามีปู่มาร้องต่อสื่อมวลชนว่ามีพ่อและแม่ของเด็กเนี่ยนะฮะปรากฏไปเสพยาแล้วหลอนทำร้ายร่างกายลูกกระทั่งเสียชีวิตลูกเนี่ย3 ขวบเท่านั้นมาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้แล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหาในสังคมแบบนี้อย่างไรช่วงหน้ากลับไปติดตามครับ